สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตหน้างานให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ ดูนะครับ ในส่วนของศาลานะครับ นี่นะครับ ศาลาก็ เดินไฟแล้วนะครับ ยังขาดอุปกรณ์เป็นบางส่วนนะครับ ไฟก็จะมี ปลั๊กนะครับ หนึ่งสอง สาม สามจุดหนึ่งสวิตช์แล้วก็จะมี เนี่ยข้างบนนี่เป็นเบเกอร์ควบคุมนะครับกันอันตรายเวลามา นั่ง ใช้สอยงานนะครับ ส่วนบันได ก็รองพื้นนะครับนี่เป็นการรองพื้นนะครับจะเป็นสีเหลือง เป็นสีเหลือง อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ พื้นนี้ที่ตั้ง นั่งร้านตั้งอันนั้นได้ก็ ยังจะทำการขัดนะครับขัดแล้วก็จะ โป๊ะนะครับโป๊ะตัวนี้ อาจจะใส่ โป๊ะแล้วยิงซิลิโคนแล้วมีจุกปิดนะครับ กำลังสั่งจุกมาปิด กันน้ำซึมลงไป เพราะไม้ฝานี้ก็ถ้า มีรอยหรือมีอะไร ที่ทำให้น้ำซึมเข้าไปได้นี่ มันจะ ส่วนมากมันก็จะ รับน้ำได้ดีนะครับ ส่วนตัวบ้านนะครับ ตัวบ้าน ขอบด้านล่าง ฉาบเสร็จนะครับ เก็บงาน ฉาบเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ก็รอ พื้นที่ นี่ครับ พื้นที่ จะเป็นทางเดินนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหลัง ได้เอาดินออกแล้วนะครับ ช่วงวันสองวันก่อนฝนก็ตก รู้สึกฝนจะตกนะครับ พอดีเลย นี่คือ ทางเดินนะครับจะทำการเทนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มดินเข้าไป น่าจะตกเมื่อคืนนะครับ ส่วนห้องน้ำ นะครับ ห้องน้ำก็นี่ครับเป็นช่องใส่ อุปกรณ์ห้องน้ำพวกสบู่พวกอะไรนะครับ นี่ครับ จะทาจะลงเป็นสีล็อกนะครับด้านนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องปิดเปิด จะเป็นผนังสองชั้นนะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านต้องการตัวนี้นะครับ เอาไว้วางเป็นที่วาง วางของ ห้องอาบน้ำ ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นพัดลมดูดอากาศนะครับมีสายพัดลมเรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นเทยกระดับขึ้นมา ทำการ ปูกระเบื้องนะครับ ตอนนี้จะเป็นท่อ น้ำทิ้งสำหรับ อ่างล้างหน้าแล้วก็จะมีกระจก มาด้านในก็ เก็บทำความสะอาดนะครับ ส่วนสี งานสีก็ลงพื้นไว้เรียบร้อยนะครับ ก็มีเค้าโครงแล้วนะครับ เหลือปูกระเบื้องแล้วก็ ลงสีจริงอีกสองรอบหรือสามรอบประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือตัวบ้านนะครับ แล้วก็จะมา ด้านนอกนะครับ ถมที่ออกไปอีกแล้ว เพื่อจะทำบ้านอีกหลังหนึ่งครับ ลุงโทนก็จะปล่อยน้ำแช่ไว้นะครับ เพื่อให้ดิน ยุบตัวลงไปแล้วก็จะเพิ่มเติมนะครับเนี่ยเตรียมเพิ่มเติมแล้วนะครับ จะมีขนาดกว้างออกไปทำบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ทำบ้านอีกหลังหนึ่ง ความยาวก็จะประมาณสิบ หกถึงสิบแปดเมตรนะครับ สองห้องนอน สองห้องน้ำ ดินเข้ามาแล้วมันจะเป็นดินที่ ตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงกับ หน้าฝน ก็ว่างๆมาเช้าเช้าก็ปล่อยน้ำ เลี้ยงไว้ ตรงนี้ก็ต้องเทเต็มบริเวณนะ จะต่อมา จากบ้านหลังเก่า จากบ้านหลังเก่าก็ ประมาณสิบ หกถึงสิบแปดเมตรนะครับ นี่คือ รายละเอียดคร่าวๆก่อน เพื่อไว้ รองรับดินนะครับเพราะ ช่วงนี้ก็หน้าแล้งนะครับดินมันก็จะหายากหน่อย พอดินหายากปุ๊บมันก็ ต้องรอจังหวะ พอบางทีดินมามันก็ เป็นเหนียวเหนียวข้นๆต้องรอจังหวะ จะทำให้เป็นก้อนอย่างเงี้ยนะครับต้อง เสียเวลาไปทุบไป ให้มันละเอียดนะถ้าเป็นดินอย่างเงี้ย เป็นดินที่ เหมาะสำหรับการถมที่ สวยงาม นะครับ ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้ดู ต้องใช้เวลานะครับ หลังที่สองนี้ ต้องรอดินแล้วก็ อัดดินให้แน่นนะครับ หลังจากที่มาน้ำไปเรื่อยๆนี่ก็ จะ ปล่อยมันไปแล้วก็มาทุกวันแล้วครับนี่ ปล่อยน้ำมาทุกวันทุกวันทุกวัน ดินที่เข้ามาเกลี่ยก็ให้มันได้ในในในระดับที่ หาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับปรับพื้นที่แล้วก็จะเทรอบนอก เป็นแบบ ที่ ต้องการจะ ทำต่อไปนะครับ ก็ดูว่า จะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับจะได้มาทำต่อหรือยังไงนะครับ เราก็ยังไม่แน่ชัดนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ เตรียมดินไว้ก่อนนะครับ เตรียมดิน ให้มันแน่นอัดให้มันแน่นก่อนนะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้คุยกันแค่วันเดียวนะครับสร้างเลย ครับ ดินเข้าทีหลัง มันก็ คือความต้องการของเจ้าของบ้านเราก็ ทำทำได้ไหมทำได้แต่ <coughs> มันจะต้องละเอียดค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อน ปล่อยมันไหลลดลงพล ไหลไปทั้งพให้มันไหลไป ครับ ตอนนี้ก็ช่วงเตรียมดินนะครับ งานต่อไปก็เป็นงานเพิ่มเติมนะครับ หลังเก่าก่อนนะครับ เก็บงาน เพิ่มงานไฟเข้าไปในศาลานะครับ แล้วก็เหลืองาน เทรอบนอกปูกระเบื้องข้างในก็ จบนะครับ เก็บงานสี คงใช้เวลาสัก ระยะหนึ่งประมาณสองอาทิตย์ เป็นงานเก็บทั้งนั้นเลยนะครับเป็นงานรายละเอียดอ่อน ครับ ส่วน แบบบ้านหลังใหม่นะครับ ก็จะจะให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่คือแบบบ้านหลังใหม่นะครับตัวนี้จะเป็น นี่ครับจากนี้มานี้ จะเป็นโซนของ บ้านหลังเก่านะครับ ที่ต่อออกมานี่ก็คือหลังใหม่นะครับ นี่ครับ จะเป็นสองห้องนอน สองห้องน้ำนะครับมีห้องพระนะครับ นะครับ จะต่อบ้านหลังนี้ไปเลยนะครับ ก็มาอัปเดตให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับอยู่ในขั้นตอนการเตรียมบ้างเก็บงานรายละเอียด บ้างนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ จะอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูบ่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ